วนับหนึ่งและสองและสามขยับแขนนับสี่และห้าหกขยับขานับไปให้ถึงเลขสิบอย่ารอช้ามามาขยับ อยากขอขอขยับ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
ขอ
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 ขยับ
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 ขยับกายวันละ
ขยับกายวันละนิด
กายวันนี้ชีวิตก็เปลี่ยน
นิดชีวิตก็เปลี่ยน ยามเช้าแบบนี้เช่นเคยนะคะ ชวนคุณผู้ชมมาขยับแข้งขยับขาเพื่อปลุกความสดชื่นและคืนความแข็งแรงให้กับร่างกายค่ะ
กับท่าบริหารแบบง่ายๆค่ะ ที่คุณผู้ชมเองก็สามารถทำได้แล้วก็ถูกที่อีกด้วยค่ะ
วันนี้ขอขยับเรายังคงอยู่ที่เขตคันนายาวนะคะ มาออกกำลังกายกับผู้สูงอายุที่ซอยรามอินทรา แปดสิบเก้า และ เก้าสิบเอ็ด ค่ะแต่ว่า
ค่ะสวัสดีค่ะ ต้องสวัสดีก่อนเนาะสวัสดีพี่ๆทุกคนนะ
สวัสดีค่
<laughs>
คะ
ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ
นี่
อันนี้ถ้าบริหาร
วันนี้อืม
อืม
นอนอยู่บนเตียงก็ทำได้ ฉะนั้นบางทีนอนดูทีวีไหนๆจะนอนอยู่เฉยๆก็
โอ้ ค่ะ
ค่ะ
บริหารสักนิดหนึ่ง
โห ดีจังเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะ ว่าท่าเป็นยังไงบ้างค่ะ
อ่า ฉะนั้นเริ่มจากอันนี้ทำได้เลยนอนนอนนอน
ค่ะ อ่า
นอน
อ่า
นอน
ก่อนนะค
ค่อยๆค่อย
ให้ทุกคนนอนเลยค่ะ
ะ
ๆช้าๆอ่า
อืม
น้องพินช่วยหน่อย
ค่ะ
นะครับ
มา
อันนี้เริ่มจากท่าแรก
ค่ะ
บริหารนะครับ จะเป็นการดึงกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง ฉะนั้นอ่ะทุกคนลองยกชันเข่าขึ้นมา
ชันเข่าขึ้นมาค่ะ
เวลาเราชันเข่าขึ้นมาเนี่ย
อืม
มันต้องใช้ต้นขาด้านหลังเนี่ยพับเข่ามา อ่า แล้วเราก็นอนเหยียดขาออกไปใหม่ เหยียดขาออกไป
เหยียดขามาใหม่
อ่ะลองเหยียดขานะคะ
อ่า
เหยียดขามาใหม่ค่ะ
ครับผม ช้าๆอ่า
เอ
ดี อ่าเราลองทำพร้อมกันนะครับ คือรับหนึ่งเนี่ยก็ชันเข่าขึ้นมา อ่า เตรียมตัว หายใจออก ชันเข่าขึ้นมา
นับหนึ่งชันเข่าขึ้นมาค่ะ
อึ๊บ
สองข้างเลย
ใช่ ฉะนั้นใครได้ทีละข้างก่อนก็ทำทีละข้างนะครับ ใครทำได้สองข้างลอยไปเลย
ค่ะ
ก็ทำไป อ่ะ เหยียดขา อึ๊บ
มาเหยียดขา
ดี พยายามหักข้อเท้าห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 น้าแข้งไว้ อ่านะครับ
ค่ะ
สองยกเข่าขึ้นเอามาวาง
ยกเข่าขึ้น
อ่า เหมือนยก เขาเรียกว่ายกขึ้นมาวางนะครับ
ค่ะ
อ่า เหยียดออก ดีครับ หายใจออก สาม ดี ยกเข่าขึ้นมาครับ ชันเข่าขึ้นมา
ยกมาสาม
ดี ฉะนั้นบางคนสังเกตว่า เฮ้ย บางคนทำได้อย่าง smooth
สบายใช่
<laughs> อ่า แต่บางท่านที่ต้องมาทีละข้างหรือว่าต้อง
ทีละข้างค่ะ
ลูดพื้นมาแต่ทำเป็นประจำ
อืม
มันจะเขาเรียกว่าสร้างแนวให้ระบบประสาท
ค่ะ
นะครับ คือเหมือนเหมือนบนพื้นเนี่ย ถ้าเราค่อยๆขีดเนี่ย ตอนแรกแรง
อืม
รอยมันจาง เราขีดทุกวันรอยมันจะเข้มขึ้น
ค่ะ
อันนี้เราทำเป็นประจำทุกวันก็จะดีขึ้น อ่าเหยียดออกไป
มาเหยียดต่อไป
แต่พูดถึงที่ทำท่านี้ได้ไม่สะดวกนักเนี่ยเกิดจากอะไรคะ
นี่ครับ อ่า ก็คืออย่างที่บอกว่าเราไม่ค่อยได้บริหารมัน ถ้าเราทำให้มันแข็งแรงขึ้น ยืดหยุ่นดีขึ้นจะทำได้ดีขึ้น อ่างอขึ้นมา
ค่ะ
อึ๊บ
อ่า
ใช่ ทำที่ทำได้ ใครทำได้ทีละข้างก็ทีละข้าง ใครทำสองข้างได้ก็ทำ อ่าเหยียด
เหยียด
ดี ครับผม อ่างอเข่าขึ้นมา อึ๊บ
งอเข่าค่ะ
อ่า ทีนี้เริ่มยากขึ้นนะครับ จากท่าที่เรา นอนชันเข่าอยู่เนี่ยเราเริ่มจากยกเฉพาะเข่าขวาขึ้นมายกเท้าขวาให้ลอยจากพื้นอ่ายกเข่าขวา
ยกเท้าขวาค่ะ
ยกเป็นเข่าขึ้นมาเหมือนงอเข่าหาหน้าอกเหมือนงอเข่าหาหน้าอก
เท้าขวาข้างนี้ค่ะยกอ่ะ
อ่า
อันนี้มันจะยืดสะโพกด้วย
ยกขึ้นมา
งออ่าเหมือน
เฉพาะ
นี้ถูกต้องค่ะใช่แล้ว
งอเข่าหาหน้าอกถูกต้องอ่าแล้วก็วางลง
วาง
วาง
อ่าวางวางลงแบบชันเข่าอยู่วางลงแบบชันเข่าอยู่อ่าแล้วก็เป็นยกเข่าซ้ายหาหน้าอก
สลับข้างกัน
ดี แล้วก็วางลง
อันนี้อันนี้เอาขาลงค่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้
อ่าอ่าอึ๊บ
เท่านี้เอง โอเค
อ่าวางลงวางลงนะครับขวา
สลับกันสองข้างนะ
ขึ้น
ดี
คะ
นี่
ยกขึ้นมาปุ๊บแล้วก็วางลงเลยวางลงอ่าเดี๋ยวผมจะนับแล้วอึ๊บหนึ่งดีครับ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อ๋อ
สองสลับข้างนะครับดีหายใจออกสามฉะนั้น
อ่าเท่าที่ไหวเนาะ
ถ้าเขาเรียกว่าไม่ไหวเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยมีอ่ามีคนช่วยก็คือจะสามารถทำให้เริ่มจากมีคนช่วยก่อนก็ได้อ่าอย่างสมมติมีน้องพีนช่วยอยู่ที่บ้านอ่า
ค่ะ
ค่ะ
สี่
อ่านิดนึงได้ไหมคะโอเค
สลับต่อ
ดีครับผมใช่ขึ้นแล้วลงเลยครับห้าเอ๊บหก
ห้า หก
นะครับเจ็ดดีขึ้นไปแล้วงอให้เข้าไปแน่นๆเลยอึ๊บแปดอ่าพอแน่นๆแล้วก็เอาลงเก้าทีท้าย
และ
อีก
สิบ
สิบ
ครั้งหนึ่งค่ะ
อ่าฉะนั้นจากถ้าถ้าทำเองไม่ได้เนี่ยเริ่มจากมีคนคอยช่วยคอยอะไรเนี่ยนะครับพอทำไปนานๆนานๆเนี่ยร่างกายมันเริ่มรับรู้มันก็จะค่อยๆทำได้ดีขึ้น
ค่ะ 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 แล้วการหนักเบาที่เหมาะสมอะคะสำหรับผู้สูงอายุท่านนี้
ก็คืออย่างที่บอกทำเท่าที่ที่ทำไหว
ทำได้อืม
ค่ะ
นะครับฉะนั้นอันต่อไปเนี่ยจะยากขึ้นเรื่อยๆเราทำเท่าที่ทำได้ฉะนั้นถ้าบางคนเขาเรียกว่าอ่ายกเข่าขวาขึ้นมาแล้วกอดใต้ใต้ขาตัวเองได้
ค่ะ
ค่ะลองเอามือสอดไป
เอามือ
ใต้
นะคะ
สอดใต้ขาเอามือสอดใต้ขา
ขาใต้ขา
อ่ามือลองจับต้นขาได้ไหมคะ
โอเค
ใช่อันนี้เป็นการยืดเอามือจับสอดใต้ขาไปครับสองข้างเลย
สองข้างได้ไหมคะ
สองข้างเลย
ไม่ไม่เอามือสองข้างจับเฉพาะขาขวาอ่าจับตรงใต้เข่านะครับจับตรงใต้เข่านะครับอ่าหลังจากนั้นหายใจออกค่อยๆลอยเหยียดขาขวาออกมาหายใจออกแล้วลองเหยียดขาขวาขึ้น
ข้างเดียวกันค่ะ
เย็ด โอ
เหยียดขาขวา
้
อืดมันจะตึงไปเส้นด้านหลังด้วย
อ่า
ตึงไหม
อ่าเราต้องอ่าถ้ามันเหยียดได้ถ้าเราจับไว้เนี่ยสมมติถ้าเราจับไว้เราจะเหยียดขาตรงไม่ได้
ใช่ค่ะ อันนี้ยกไม่ได้
ค่ะ
อ่าเอาลงเอาลงเอาลงเราจับให้ได้ก่อนเราจับสองมือให้แน่นก่อนเราจับสองมือให้แน่นก่อนอ่านะครับใช่แล้วเราค่อยๆลองเหยียดเท่าที่เหยียดได้โดยที่มือยังจับอยู่
เอาลง
ยืด
อ่าฉะนั้นมันอาจจะขึ้นใช่มันอาจจะขึ้นได้ไม่ตรงเพราะว่ามันตึงขาด้านหลัง
ค่ะ
ฉะนั้นมันจะทำให้กล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าเนี่ยทำงานแข็งแรงขึ้นแล้วก็เหยียดต้นขาด้านหลัง
ค่ะ
อ่าไม่เป็นไรค่อยๆทำแต่มืออย่าปล่อยนะครับเอาลงพับขาลงทีนี้พับขาลงอย่างเดียวมือจับไว้ตลอดอ่ายกขึ้นห้าครั้งครับ
หนึ
หนึ่งเห็นไหมว่ามันไม่ตรงแต่ถ้าเราทำเป็นนานเนี่ยขามันจะค่อยๆตรงเอาลงเลยเอาลงเลย
่ง ส
หายใจออก
อ่ะลอง
อง
สอง
จับไว้นะคะแล้วก็ยก
จากตอนนี้มันงอๆอยู่ทำไปเป็นประจำเนี่ยมันจะค่อยตึงขึ้นตึงขึ้นอ่าสาม
แล้วงอ ยก
ขึ้นแล้วก็ลงเลยครับอึ๊บ
พี่บางท่านนี่สบายเล่ย
สี มือจับไว้ตลอดมือจับไว้ตลอดแต่เหยียดขาขึ้นมือจับไว้ตลอดแต่เหยียดขาขึ้นใช่ดีอีกที่หนึ่งอึ๊บห้า
อ่า
อ่าเราลองสลับข้างสลับข้าง
อ่าสลับข้างค่ะอีกข้างหนึ่ง
กอดขาซ้าย จริงๆคือยิ่งเรากอดใกล้ตัวมากเท่าไหร่ยิ่งดี กอดไว้ใกล้ตัวมากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับกอดใกล้ตัวแน่นๆเลยหายใจออกเหยียดขาไป
ไป
มันจะเหยียดไม่ตึงหรอก
หนึ
อ่ามันจะตึง่ขาด้านหลังอย่างเงี้ยดีกอดใกล้ตัวไว้ดีเอาลงเลยเอาลงเลย
ง ค่ะเอาลง
ดีครับกอดใกล้ตัวเลยกอดใกล้ตัวไว้กอดแน่นๆเลยอ่าแล้วเหยียดขาได้แค่นี้ก็แค่นี้มันเป็นการยืดเส้นด้านหลัง
ไป สอง
ทำให้ต้นขาด้านหน้าแข็งแรงอ่า อึ๊บสามเซตสุดท้ายแล้วดี
สาม
หายใจออก สี
สี่
อ่าไม่เป็น่ไรมันตึงแต่เราทำทุกวันเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้น ห้าโอเค
ห้าเท่านี้เอง
แค่นี้เองฉะนั้นระหว่างเรานอนเล่นเหมือนเรานอนเล่น
เรียบร้อยแล้ว ค่ะ
ค่ะพอแล้วค่ะ
นะครับ
พอแล้วเนาะ
อ่า
แค่นี้เองสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะที่
ครับ อ่า
ค่ะเดี๋ยว
มีผู้สูงอายุ
เราลุกขึ้นนะคะ
ที่เป็นแบบ
อ่า
เริ่มจากตะแคง
นี้
ครับผม
ข้างก่อนนะคะ
อาตะแคงโอเคค่อยๆ
ปึ
อ่า
ลุกนะ
๊บช้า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 
ถ้าลุกง่ายๆตะแคงข้างค่ะ ตะแคงข้าง
อ่า
แล้วค่อยๆดึงตัวขึ้นมานะคะ
ขาโล่ง
ฮึบ
ใช
เกาะผมไว้
่
นี่พี่คนนี้สบาย
ใช่จะทำให้การลุกง่ายขึ้น
เอาไม่เป็นไรครับอ่าสบายสบาย
เออตึงตึง
<laughs>
อันนี้มันคืออย่างบอกเป็นการยืดเส้นนะครับแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็บริหารกล้ามเนื้อในทีเดียวกัน
อืมเป็นเทคนิคที่สำหรับผู้ป่วยที่อาจจะติดเตียงก็สามารถบริหารท่านี้ด้วยเช่นเดียวกันนะ
อ้าว
เรียบร้อยค่ะ
คะ รายการขอขยับสามารถชมย้อนหลังได้ค่ะ เพียงแค่เข้าไปที่แฟนเพจ Facebook นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ขอขยับค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้วันศุกร์แล้วค่ะอย่างที่เราเคยให้สัญญากันไว้นะคะว่าจะมีหนึ่งผู้โชคดีค่ะที่จะได้รับของที่ระลึกจากทางรายการของเรานะคะนั่นก็คือคุณกฤษณันท์ชัชนาค่ะซึ่งคุณกฤษณันท์เนี่ยเป็นผู้โชคดีจากทาง Facebook นะคะซึ่งคุณกฤษณันท์เนี่ยได้ส่งภาพถ่ายซึ่งคุณกฤษณันท์บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนออกกำลังกายทุกทุกเย็นเลยแต่พอมาดูรายการขอขยับนะคะก็หันมาออกกำลังกายทั้งเช้าและเย็นเลยเพราะว่าได้มีเพื่อนออกกำลังกายด้วยกันนี่ไงก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะและสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะคะที่อยากจะได้ของที่ระลึกแบบนี้นะคะก็ง่ายมากๆเลยค่ะเพียงคุณผู้ชมนะคะส่งภาพถ่ายค่ะส่งคลิปวิดีโอนะคะหรือว่าจะเป็นการส่งการเขียนการเล่าเรื่องของคุณผู้ชมค่ะที่เกี่ยวกับการออกกำลังกายนะคะส่งมาทางแฟนเพจขอขยับค่ะหรือว่าที่อยู่ตามที่ขึ้นทางหน้าจอข้างหน้านี้นะคะแล้วทุกวันศุกร์แบบนี้ค่ะเราจะเลือกหนึ่งผู้โชคดีที่จะได้รับของที่ระลึกจากทางรายการของเราไปเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ และอย่าลืมติดตามชมรายการของเราด้วยค่ะสำหรับตอนหน้าจะมาบริหารส่วนไหนต้องติดตามนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้หมดเวลาลงแล้ว กลับไปที่สตูดิโอข่าวค่ะ
ค่ะขอบคุณ